ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official มาแล้วมาแล้วพี่น้องเนาะมาจากทางไหนเนาะผู้สาวสำหน่อยสำไซไงนั่นพี่น้อง ปาดโถ ปาดโถ มาจองแล้วตีนี่ จองแล้วตี
จองแล้วค่ะ
เออ ขอยายเดี๋ยวบ่ ฮะ
มาได้
ดู เนาะ เนี่ย ปาดผู้งามเนาะมาปูสาดปูเสือเลยนี่ห้ามย้าย
ห้ามย้าย พี่น้ำแฟชั่น
ฮะ
เขาเห็นซื้อร้านเขาเสียนอย่างนี้สมมติจะเข้าวันใส่เลย
แฟชั่นไหนเนี่ย ขายผ้าแฟชั่น
แมนค่ะเขามาขายอยู่งานนี้นะ
อ๋อเนอะพี่น้อง โอ้เนาะ โอ้
อยู่นี่ล่ะ
นี่ครับพี่น้อง ปูหรือยังเสื่อสาดอ๋อปูแล้ว
แล้วนี่รออยู่ว่า
อ๋อ
เวทีจะถึงไหน
ปูได้เลยตรงนี้ปูได้ดีกำลังพอดี เออไม่เหงียนไม่คอโอ้โหหลบกล้อง <laughs> เอาเดินไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ ยานกล้อง โอ้ วิ่งหนีเลยเอาคนนี้ไม่เห็นวิ่งหนีแล้วเนี่ย <laughs> นู่นเด้อพี่น้องเด้อหลบกล้องมันเด้อ อ่อนหลายพี่น้อง โอ้ นี่เด้อพี่น้อง โอ้ เขามารอเจ้า เออ นี่เด้อครับพี่น้องเสือสาดเต็มแล้วครับพี่น้อง เออเนาะ อ่าโถ <laughs> เอ้ยเนาะ
เพิ่นรถเวทีออกรถเวทีลงเขาตั้งตึก
โอ้ยเนาะ ปาด นี่ครับพี่น้องทำอีหยังเนี่ย ฮะ โอ้ เฮ้ย แบ่งกันกินแน่ เอาแม่ แบ่งกันไหม กินได้ปะ ป่ามีซาลาเปาลูกหน่อยๆนะแม่
ให้นายอยู่แม่
เออเอา เอาเอา
นายอยากกินหวาน
อืมเดี๋ยว เอานี่หวานนี่เอานี่นี่หวานนี่บอกกันเอา เออ
เอานี่
เนี่ยนี่ขนมหวานนะพี่น้องนี่ครับโอ้ยเนาะ เสื่อสาดหลายอยู่ครับผมพื้นที่มันได้อยู่ครับแต่ว่า มันไม่ กว้างสักเท่าไหร่ครับพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง อ่าถูก อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official มาแล้วมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วเด้อพี่น้องนี่ฮะ คุณพ่อคุณแม่มาปูเสื่อปูสาดเตรียมเบิร์ดนี่พี่น้อง คุณแม่ตรงนั้นมันลำโพงคุณแม่อย่าไปปูนี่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 ที่ว่างๆไม่เห็นปูอะไรนี่
ลำโพงมันสิบ่
ดังแรงครับ ตุ้มตุ้มเลยครับนู่นนะครับ
แม่เอาไปหันมันสีเหมาะบ่
มันแงนคอแต่แม่เอ้ย
เออจังว่างั้นเขาเอามึงผมมึง
แมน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 ครับ
อันนี้ก็ได้นะนี่
<coughs> ก็ย่าน นี่เด้อพี่น้องโอ้ยเนาะ ปาโถ อุ้ย อุ้ย นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อุ้ยอ่อนดีเลยครับพี่น้อง นี่ครับร้อนจีเลยครับผมโทรศัพท์ อากาศร้อนมากครับพี่น้อง นี่ครับ อากาศร้อนร้อนโทรศัพท์จนแบบ ถ่ายไปถ่ายมาน็อกเอาท์เลยครับพี่น้อง
คุณยาเบิ่งคุณยาลูกคุณยา
อ่าเถอะ
ครับที่ละลูก ยาเดี๋ยว เดี๋ยวยา ยาเอ้ย
นี่ครับ เวลานี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะครับพ่อน้อง นี่ครับโอ้ยเนาะ เอา มากลับอีกทีนี่โอ้ยนี่เอาลบหน้าแล้วครับพี่น้องโอ้ เอาเอาโอ้ลบหน้าแล้ว ครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม
ย้อนใหม่
โอ้ ว้าถู
พูดขนาด
นี่นะพี่น้อง
ไหน พูดทุกการ
โอ้หมดแล้วตี หมดแล้วเหรอ
อ๋อค่ะเดี๋ยวเรา อ๋อเราพอเรียน
โอ้ครับผม มาแล้วครับบุญพระเวทครับผม
นะคะ
ไม่ได้เคยแถมสากนะคะ
นี่ฮะพี่น้อง
หมอหนึ่งหมอหนึ่งไม่ได้แถมหัวนะคุณแม่ค่ะจับเอาไม้ค่ะจับเอาหัวไม้
อันนี้น้ำส้ม
เลขเขามาค่ะเลขเขามาซื้อบัตรด้านนอกก่อนนะคะบัตรละยี่สิบบาทห้าบัตรร้อยค่ะ
นี่เด้อโอ้
แถมค่ะในโคกแถมสาก้เลยสากแถมโคกค่ะ
ฮ้อนโอ สาวสวยไหม อ่า อืมมีทั้งเด็กน้อย
เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาค่ะเซียมซีบัตรละยี่สิบบาทนะคะ
อ่าถูก โอ้ถูก
เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาเซียมซีบัตรละยี่สิบบาทค่ะเซียมซีการกุศลนะคะวัดบางเด็กของเราค่ะเชิญค่ะเชิญ
เออ
ทั้งนี้นะคะซื้อบัตรด้านนอกแล้วก็จะสลากด้านในนะคะ
อย่าเพิ่งน็อกเด้อ
เชิญค่ะเชิญค่ะ เซมซี ยี่สิบบาทนะคะเซมซียี่สิบบาท
ครับ
บัตรด้านนอกก่อนนะคะคุณแม่ซื้อบัตรด้านนอกก่อนนะคะค่อยมาด้านในนะคะซ้ายขวานะคะจับฉลากรางวัลนะคะ
โอ้ โอ้ยเนาะ
เซมซีการกุศลนะคะคุณแม่บัตรละยี่สิบบาทค่ะ
ครับ โอ้อ่อนว่ะ
เชิญทางนี้นะคะ
นี่ครับพี่น้องมาแล้ว
ยังมีแรงใจ เป็นกายเป็นกลอง
กำลังมาเรื่อยๆครับพี่น้องขบวนบุญทเวครับ โอ้ โอ้ยพี่น้อง
รอยอดพระเวทนะคะจ้า
ต่อครับ